ไม้ที่ต้นถืออยู่นี้นะครับ เป็นไม้ที่สามารถ ไปทำอาหารได้ด้วย ไม่รู้ว่า ใครเคยเห็นหรือเปล่า ส่วนมากนี้ไม้นี้จะ เจอแถวบนดอยซะส่วนมากเนาะแถวภาคเหนือ แต่ถ้าแบบบางคนเจอแล้วก็ยังไม่รู้ว่ากินได้อีกนะ วันนี้ต้นก็เลยอยากจะ มาให้ทุกคนดูว่า ไม้นี้สามารถกินได้แล้วก็อาหารที่เราจะไปทำเนี่ย ก็อร่อยด้วยเขาทำมาแบบตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับที่กินกันมาแบบนี้ แต่ก่อนที่จะไปทำนะครับต้นจะให้ทุกคนเนี่ยไปดู ต้นของเขาซะก่อนว่าหน้าตาเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ นี่เรามาดูหน้าตาของ ต้นนี้นะครับเนี่ยจะเป็นต้นที่ต้นอ่อนอยู่นะครับต้นยังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวต้นให้ ดูชัดๆหน่อย อันนี้คือไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเองนะครับทุกคน เพิ่งปลูกปีที่แล้วเองนะครับอันนี้ สมัยนี้เนี่ยเขาจะนิยมปลูกกันซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นการรักษาป่า ไม่ตัดต้นไม้อะไรด้วยนะครับก็เอาแค่กิ่งนะครับมาปักชำปักปักแบบนี้ก็ออกแล้วนะครับ อันนี้ก็คาดว่าอีก ปีหน้าก็ได้กินแล้วเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะกินได้หลายๆครั้ง นี่ลักษณะต้น ใบโอ้ใบสวยนะเนี่ยเป็นสีแดงสีเขียวนะครับสลับกันไป จะออกแบบมนๆหน่อย นี่ใบแหลมๆเนาะโคนๆหน่อย นี่ นี่ก็เป็นต้นอ่อนนะครับ พาทุกคนดูต้นชัดๆเลย นี่ก็เดี๋ยวจะ ปลูกเพิ่มอีกนะครับ ก็จะเอาอันนี้แหละเอาไปปลูกเพิ่มอีก จะได้มีกิน เรื่อยๆนะครับทุกปี มียอดอ่อนยอดอ่อน ก้านเขาจะสีแดงๆเนาะสีแดงๆหน่อย สีแดงๆมีขนนิดนึง โอเค นี่ก็เป็นต้นของ ไม้ชนิดนี้นะครับแบบให้ดูชัดๆเลย ไม้แบบนี้นะครับส่วนมากที่เขาปลูกเนี่ยก็จะ ตามริมรั้วตามริมรั้วแบบนี้ ริมสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ กินได้ ตลอดนะครับ ทุกฤดูกาลเลย มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ก็จริงๆอ่ะไม่ได้กินกันบ่อยมาก กินกันแค่ช่วง เหมือนแบบ สองสาม เดือนครั้งหนึ่งนะครับ สองสาม เดือนครั้งหนึ่งก็ตามไม้เลยเนาะ แล้วบางทีเป็นช่วงเทศกาลอะไรต่างๆ แบบนี้ก็จะเอามากินเป็นอาหารมื้อพิเศษแบบนี้มากกว่านะครับ ไม่ได้แบบตัดกินกันโอ้โหทุกวันแบบนี้นะครับ นี่ ไม้นี้ จริงๆแล้วเขาเนี่ยก็จะกินในส่วนของเนื้อข้างในนะครับที่สีขาวๆ ก่อนอื่นเรากลับบ้านไปเราจะต้องขูดเปลือกออกก่อน นี้ คือถ้าเป็นอะไรนะ ต้นอยากจะบอกว่าไม้นี้เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าไม้ค้ำไม้ค้ำ แล้วก็ภาษาเมืองหลายๆที่เขาก็เรียกไม้ค้ำนะครับ เอ่อ ส่วนมากจะเป็นชาวไทยใหญ่ที่กินเป็นนะครับแล้วก็คนเมืองก็กินอยู่แต่เขาจะไปใส่กับลาบนะครับ ปรุงกับลาบได้ด้วยนะ ต้อง
พอดูไกลๆนี่เหมือนแบบ ท่อนไม้เลยนะ
ท่อนไม้ <laughs> ท่อนไม้เหมือนจริง
เออท่อนไม้
ท่อนฟืนเนาะ
ปืน
มันเป็น ของกินแบบ ไม่ใช่ภูมิปัญญาเขาเรียกอะไรวิถีชีวิตของ
วิถีชีวิต
คนเก่าคนแก่เนาะคนโบราณโบราณที่เขาไม่รู้ว่าไปหากินได้ไง ก็สงสัยอยู่ว่าใครเป็นคนคิด ได้ว่าไม้แบบนี้กินได้เนาะอันนี้คือก็สงสัยเหมือนกัน แล้วก็พอกินไปแล้วก็ไปหาวิธีการทำอีกนะว่า ทำยังไงถึงอร่อย อันนี้เราต้องเอ่อ เทิดทูน <laughs> เขาเรียกว่า เอ่อยกย่องเลยนะครับว่าคนที่คิดไม้ค้ำแบบนี้กินได้นี่ถือว่าสุดยอดมาก ปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่รู้เลยนะว่าไม้แบบนี้อันไหนที่กินได้ล่ะเรายังไม่กล้าไปกินเลยแต่คนโบราณคนแรกเขาจะ คิดได้ไงว่าแบบไม้แบบนี้แหละเอามากินได้แบบเนี้ย ผู้ทดลองคนแรกอ่ะอาจจะตุยไปแล้วหรือเปล่า <laughs> แต่นี่เขาไม่ตุยไงเขาก็เลยแบบพากันมากินมาตั้งแต่โอ้ ผมว่าเกินร้อยปีเกินร้อยปีแล้วที่เขากินไม้กันแบบนี้ อืม
ลักษณะการกินของมันก็จะเป็นนี่ครับจะขอบๆเนื้อเนื้อนิดหน่อย
นี่เนื้อเนาะ เนื้อข้างในมันจะอยู่แค่ส่วนนี้แหละมันจะเป็นชั้น
จะนิ่มมากเลยนะ
อ่า
นิ่ม
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขูดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง
โอเค
หมู่บ้านเรา จะเดินไปอย่างนี้ อ้อมไป จริงๆขับมอไซค์มาได้แต่ว่าวันนี้ เราเดินมานะครับไม่มีมอไซค์ โอเค นี่ครับหลังจากที่เมื่อวานได้ไม้กันมาแล้ว วันนี้เราก็มาทำกิน ตอนนี้ มีเชฟของเรากำลังทำอยู่แล้วนะครับ เชฟกระทะเหล็ก โดย ฝีมือพี่ทูนะครับ ฝีมือพี่ทู แกก็เคยทำมาก่อนละ ผมก็เคยทำนะครับ ส่วนมากก็เคยทำกันกิน
นี่
อันนี้เนื้อ
เนื้อข้างใน
โอ้โหเป็นสีเขียวนี่
คือ จะเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยคือมันเป็นเปลือกนอก
อืม
ใช่อันนี้คือเราต้องขูดออกก่อน นี้ ใช้ช้อนนี่แหละครับ
ใช้ช้อนไหนดูช้อนหน่อย
นี่ นี่ช้อนนี้เลยช้อนบ้านๆนี่เลย
เออ ได้ผล
ปุ๊บเนาะ นี่เราก็ต้องเอาเอาเปลือกสีน้ำตาลเนี่ยเอาให้หมด นี่ค่อยๆขูดไปนะครับอย่าขูดแรง
อืม
ถ้าขูดแรงอ่ะมันจะเข้าเนื้อข้างใน
อืมอืมเห็นไหมที่ขูดได้
อืม ดู
เปลือกแบบนี้เราไม่กินนะครับ
ใช่
นี่เนื้อข้างในนี่ก็ สวยดี มันจะออกนุ่มๆแล้วเนาะ
ใช่ใช่
อืม
พอดู คือเนื้อส่วนเนี้ยที่เราจะเอาไปกินนี่ ขอบขอบนี้
อ่า
คือมันจะมีเปลือกด้านนอกอะที่เราต้องขูดออกเนี่ยเล็กๆอ่า
อ่า อืม
หลังจากนั้น พอขูดเสร็จนะเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปล้างรอบหนึ่ง
อืม
แล้วกลับมาขูดอีกทีหนึ่ง
โอเค
ขูดเพื่อเอา เนื้อข้างใน
อืม
เพื่อจะเอาไปทำอะไรรอดูครับผม
จัดไปถูกต้องเลยครับ วันนี้ให้พี่ทูโชว์ ฝีมือให้คุณผู้ชมดูนะครับการทำอาหาร ท้องถิ่นพื้นบ้าน เขาเรียกว่าเมนู เมนู
เมนูอะไรนะ อ่าเขาเรียกอะไรนะไม้ค้ำ
ไม้ค้ำใช่
ค่ะ เอ้ย ไม้ค้ำคั่วหมูสับใช่ป่ะไม่รู้
อ่า มา
ไม่รู้ไม่รู้ต้องบอกยังไงเนาะ
อันนี้ใช่ไหม
ส่วนผสมใช่ใช่นั่นส่วนผสม
หมูสับ
อ่า
พริก
พริก เทียมหรือเป็นพริกป่นแล้วแต่
กระเทียม พริกป่นแค่นี้เลยเหรอ
แต่ผม ใช่ใช่แล้วก็มีเกลือ
มีเกลืออ่าโอเค
อืม แล้วก็อะไรนะเกลือแล้วก็อีกอันนึง พวก น้ำปลาจะไม่ใส่เกลือรสดีอะไรพวกเนี้ย
นิดๆหน่อยๆ
แต่นิดๆหน่อยๆแต่เราก็พยายามเน้นให้มันเป็น
อืม
อะไรนะ ให้มันเข้ากับตัวไม้นี่ที่สุดถ้าเราปรุงจัด
อืม
รสชาติของไม้เราจะไม่ได้เลย
จะหายเนาะ
จะหาย ก็เลยเอาแบบ ง่ายๆคือแบบ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะ
อืม
จริงๆว่ากะจะคั่วแบบ ไม้กินทั้งหมดแต่มันก็แบบยังไงอยู่ก็เลยแอบใส่หมูไปนิดนึง
เพื่อให้นะ เนี่ยที่เขาใส่กับลาบถึงว่านะครับ เคย เคยเห็นเขาบอกว่า เนื่องจากเมื่อก่อนเขา ทำลาบนี่แหละแล้วก็อยากให้ มีหมูเยอะหน่อย เออเหมือนแบบว่าให้เพิ่มปริมาณ แล้วก็ เพิ่มความอร่อยเขาก็เลย หากำคิดค้นใส่ไม้นี้เข้าไปด้วยนะครับเนื้อไม้นี้
อันนี้เป็น story ใช่ไหม
สตอรี่นิดนึง แล้วแต่แต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขูดเสร็จ เอามาล้าง อืม น่าจะต้องขูดออกมา นี้ เปลือกที่เราขูดออกมาทั้งหมดเลย
โอเคแล้วผมก็จะไปใส่ในพวก ใต้ต้นไม้หรือ กระถางก็ได้นะกระถางดอกไม้พวกนี้ได้ครับ
เออ
โอเค
ใช่ ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ปุ๋ย กินได้ จริงๆอ่ะ ขอชิมดูได้นะ มันจะรสชาติยังไงอ่ะ อืมฝาดฝาด ฝาดฝาดช่ำๆหน่อย อืมฝาด น้ำน้ำหวานหวานนิดนึง อารมณ์เหมือนกินมะพร้าวอ่ะ อืม เสียงขูดนี่นะ
เรียบร้อยน่าจะ น่าจะสุดๆแล้วแหละ
อืมประมาณนี้เพราะว่าถ้าข้างในนี่ เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้ทำฟืนต่อ
อืม อ่ะ
อืม คือข้างในเนี่ย ส่วนนี้กินไม่ได้ละ แห้งแล้วก็เอาไว้ทำฟืน แค่นี้นะครับ อือหือหอม โอเคเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันต่อ
โอเคเลยเดี๋ยวไปล้าง
อืมต้องเอามาหั่นหน่อย เพื่อที่จะเอาไปคั่วง่ายๆนะครับเคี้ยวง่ายๆด้วย อืม ต้องเป็น คล้ายๆหมูสับอ่ะ คล้ายหมูสับเลย แต่นี่คือเราอ่ะไม่ล้างแล้วนะครับ คือกลัวว่าน้ำมันจะไปอุ้มน้ำไปแฉะก็เลยแบบไม่ล้าง เพราะมันก็สะอาดอยู่แล้วนะครับ เนาะ เรียกว่าหมูสับที่ไหนได้เปลือกไม้
เหมือนอะไรนะ มะพร้าวเหมือนมะพร้าวอะไรนะมะพร้าวแห้ง
อืม มะพร้าวแห้งมะพร้าวแก้ว โอเครอดูขั้นตอนต่อไป อืมนี่ก็ เริ่มจะน่ากินละ เริ่มจะเห็นเป็นของกินได้แล้วนะครับ นี่คือ กระ
เทียม
เทียม ปอกกระเทียม ใส่เข้าไป เอาใส่พริก ปกติใช้เป็นพริก แบบไหนนะ
อ่าแล้วแต่พริกป่นก็ได้ปกติเขาไม่ใส่พริกครับ
อืม เราเพิ่มรสชาติ
แต่ แต่นี่คืออยากจะ ในในสูตรของ ในสูตรผมครับวันนี้
อ๋อ อันนี้เรียบร้อยครับ เรากำลังจะเตรียม ไปผัดละมีกระเทียมมีพริก หมูสับ แล้วก็อันนี้ คือเราจริงๆใส่ได้เยอะกว่านี้แต่ว่าเราขอทำง่ายๆแค่นี้แหละ แค่นี้เลยเนาะ จะลงกระทะแล้วนะครับแก๊สของเราใช้ได้หรือเปล่า บูม เย้ย โอ้โห แรงมากครับแรงมากครับ แรงไฟแรง หนุ่มไฟแรง
ไฟแรง
ใส่ โอ้โห <coughs> หอมหอม หอมไหมเนี่ย มาครับกระเทียมพริก
เราต้องคั่วกระเทียมให้มันแบบ เกรียมๆหน่อย
อืม
เพราะวันนี้เราเน้นที่แบบอ่าผัดแบบแห้งๆเนาะ ก็ ใส่เกลือลงไป
อ่าโอ้โหมาแล้วพระเอก
พระเอกมาละ
อือหือ
ใส่ลงไปเลย
นี่จัดไป โอ้ย <coughs> ลองสุดยอดนี้ กลิ่นก็หอม เออ ดูแบบน่าอร่อยอ่ะ
สาเหตุที่ผมต้อง คนอยู่ตลอดเวลาคือกลัวมันไหม้นะครับคือว่าชิมหน่อย
มาครับ อืม กลมกล่อมดี หมู บวกกับ ไม้เนี่ยมันจะออก หนึบๆฝาดๆนิดๆรสฉ่ำๆหวานๆหน่อยๆเนี่ยมันกลมกลืนกับ หมูสับนะ
ใช่ไหม
กลมกลืนอยู่ใช่
อืมอืมใช่ใช่ใช่ อืมอ่ะ
ขอกินอีกครั้ง
เดี๋ยวจะให้ผมชิมมากนะ
อืมให้น้องโจชิมหน่อย
อ่าให้ตากล้องให้กล้องชิมหน่อยให้คุณผู้ชม
อืม ต้องชิมหน่อย เป็นไงน้องโจ
อร่อยมากครับ
<laughs>
แสดงว่าขาด เรากินข้าวดีกว่านะ
อืมเดี๋ยวน้องโจกินข้าวก่อน โอเคโอ้น่าจะได้ละ
โอเค
ข้าวที่ชิมนะ
ใช่
ไม่ธรรมดาครับเชฟทูของเราวันนี้โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ ต้นก็ พามาชมอาหารแปลกของภาคเหนือ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ พบเจอที่ไหนนะครับก็ลองมาทำกินดูก็ได้นะครับ ปลอดภัยอร่อยนะครับโอเคขอตัวกินก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สบายครับ
บ๊ายบาย
อร่อยมากครับแซ่บอีหลีเด้อเจ้า
อร่อยมากเนาะ อืม
เรียบสารแหละ
<laughs>